หลบหน่อยครับ กัปตันหมีเกี๊ยว เครื่องกัปตันมวลกำลังจะลงแล้วนะ เนี่ยดูสนามบินสวยเอาพีมลงเลยชนเลย ชนพี่หมีเกี๊ยวไปเลย
มะพร้าวแย่งซีน
ต้นมะพร้าวแย่งซีนซะละ
ต้นมะพร้าวบังซีนดูไม่สนุก
บังใช่ไหม เปลี่ยนทาง โอเคครับมาดูเครื่องไทย
9,
Virtual
1,100
Golden Limit
meters
Golden Edition
remaining.
ของกัปตันมวลนะครับ
Caution, short runway.
Thai Virtual
Short runway.
Pilots Airlines
Approaching 0,
โอ้พีมันแย่งซีนตลอดเลยว่ะ
9.
สั่งทำพิเศษเพื่อกัปตันโมนคนเดียวเท่านั้น
ใช่ทำพิเศษเฉพาะกัปตันมวลคนเดียวเท่านั้นแต่ ใครอยากจะโหลดดาวน์โหลดได้นะครับ <laughs> ไปปล่อยละที่ flightsim.to นะ ไปดาวน์โหลดจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย cockpit ทองคำทั้ง cockpit เลย มาดูการ landing ของกัปตันมวลเนี่ยไม่เคยล้อลงพร้อมกันเลย ไม่ซ้ายก็ขวาแต่ส่วนมากจะเป็นซ้ายนะ นัดดูนะ นี่ขวาทีแล้วก็ซ้ายที ลงไม่ลงลงไม่ลง โอ้โหซ้ายลงก่อนตลอดนะผู้โดยสารอาจจะ มึนหน่อยนะครับ Kilimanjaro ประเทศเคนยา เครื่องไทย Virtual Golden Edition ของเราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ มาด้วยกันทั้ง3เครื่อง
1,500
รอดปลอดภัยทุกคน
meters remaining.
ให้พีมันชนตูดกับตันมวลตลอดเลยวะ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่อยู่
ทะลุเลยเห็นไหม ทะลุเลยทะลุเลย กัปตันมวลเบรกแต่พีไม่ยอมเบรกนะ มาดูกันครับ
แต่ตอนตกเกมผมว่าไม่รอด
สไตล์กัปตันมวลเนี่ยจะต้องเอาล้อลงทีละข้างนะระหว่างซ้ายกับขวาแล้วพิมพ์เขาบินอะไรของเขาอีกว่าวันนี้ ทำไมมันมา แย่งซีนกัปตันมวลตลอดเลยเนี่ย
บินแอร์โชว์
ขอบคุณครับลายนี้ เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เป็นคนออกแบบให้กัปตันมวลนะ เลยสวยงามอลามแท้แลตะลึงเลย เฮ้ยชนไม่ชนนะพิมพ์ทำไมเอียงเอียงลงเงี้ย ทำไมไม่ลงให้ตรงๆ
เขาปรับลม เขาปรับลม
ดูอ๋อลมแรงใช่ไหมลงแบบลมแรง ลงแบบลมธรรมดายังลงไม่ได้เลยแล้วนี่ไปปรับลมแรงอ่ะ มันจะลงได้ไงเรา
แต่ผมปรับบ้างครับ
มาดูครับ
แลนมาแบบเอียงเอียงเอียงแบบมากๆอ่ะ
ต้องฝีมือล้วนๆเลยนะกัปตันมวลยังไม่มีฝีมือเพราะฉะนั้นดูว่าล้อไหนลงก่อนนะนัท เอา
ล้อขา
เฮ้ยพร้อมกันนะรอบนี้
ถ้าอยู่ในห้องนั่นเนี่ย
รอบนี้ผ่าน
อยู่ในห้องน้ำซิ่งผมว่ามันไม่ตก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวมาคอยดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรีเพย์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
1,500 meters remaining. 1 Thousand 200
เนี่ยเวลาและเครื่อง landing โคตรสวยเลยเนี่ย
remaining.
Thai Virtual Pilot ของเราเนี่ย สวยขยี้ใจเลยนะ
900 remaining.
มาดู slow motion กันว่า Thai Virtual เราลงแบบ slow motion ดูว่าล้อไหนจะ landing กันก่อนนะครับล้อไหนจะแตะพื้นก่อน มาดูที่ว่าเราจะเป็นยังไง โอ้โห ดูแทบไม่ออก
แบบสุด
ดูแทบไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห น่าจะเป็นล้อขวานะ ล้อขวาลงก่อนแล้วก็ล้อซ้าย รอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะของเดิมเราจะลงด้วย ล้อซ้ายแล้วตามด้วยล้อขวา แต่ล้อนี้
เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
รอบนี้เราเปลี่ยนแปลงใช่ไหม มาดูล้อหน้าล้อหน้าแตะพื้น นี่ปรับ slow motion ลบเหลือ10 เท่าเองเนี่ยไม่ใช่ เหลือแค่ 10% เอง
เอาสัก5%
ไม่มีดิ โอ้โหยังไม่ต่อยังไม่แตะพื้นเลย ล้อหน้า โอ้โหควันขโมงเลยครับท่านผู้ชม เป็นไง สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงไหมครับ ไทยเวอร์ชวล
ตอนนี้เบรกอุณหภูมิขึ้น
ไทยเวอร์ชวลเราเจอเครื่องบินประหลาดประหลาดมาดักหน้าอีกแล้ว มาอีกแล้วมาเอียงข้างมาแล้วครับเฉียวไหมเฉียวไหมเฉียวไหม โอ้โห เฉียวไปนิดเดียวเลย เกือบ